ขอเสียง เอฟ ซี แสนดีหน่อยเร็ว
สวัสดีนะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็สวัสดีชาวเกม Minecraft ทุกๆคนด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับ TAO-STARK GAMER ครับผมซึ่งวันนี้ครับเราก็อยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับก็จะมารีวิว Add-on กันอีกแล้วนะครับผมโอ้โหเจอกันทุกวันนะครับสำหรับ Add-on Minecraft นี่จะอัปเดตมาทุกวันเลยนะครับผมก็ย้ำตรงนี้มากเลยนะครับนะก็ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับคอเกม Minecraft ทุกๆคนเลยนะครับผม <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับนะก็จะมารีวิว add-on ทางด้านของรำบินไม้ครับผม <laughs> คือแม่งสังเกตได้ว่าเราจะเจอง่ายที่สุดครับลำบินไม้ครับผมคือแม่งบินไปตรงไหนเนี่ยก็จะจะเจออ่ะเออมันคืออะไรวะมันคือเจ้าไก่นั่นเอง <laughs> เออมันแทนที่เจ้าไก่นั่นเองนะครับผมคือเราเอาไปเล่นในโหมดเซอร์โวเนี่ยคือแบบเราเจอง่ายๆเลย <laughs> ง่ายเลยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับมันจะมีกล่องด้วยนะครับนี่กล่องติดข้างหลังนะครับนะก็เป็นอะไรที่แบบว่าเจ๋งเลยนะครับโอ้โหถือว่าไฉไลมากเลยนะครับก็วิธีขี่นะเราก็สามารถขี่ได้นะครับนี่น้ำมันครับนี่น้ำมันแล้วก็จะมีกุญแจด้วยไหนวะกุญแจ ลืมไปไม่มีกุญแจครับเราต้องใช้ดาบเหล็กใช่ป่าวะบังคับไม่รู้อ่ะเอออันนี้ลองเข้าไปดิเออใช่ด้วยครับผมนี่ครับเราก็จะบินเออยังไม่บินดิเรากำลังวิ่งอยู่วิ่งบนพื้นเราก็สามารถทำให้บินได้โดยการเติมน้ำมันนี่นี่เป็นไงโอ้ปล่อยแล้วครับผม นี่ครับนี่ครับอ่าเป็นไงอ่าเจ๋งปะล่ะเออนะครับโอ้โหสุดยอดครับผม นี่ครับผมคือมันดีอยู่อย่างหนึ่งเราสามารถเก็บของได้นี่ครับเรากดตรงไอ้สามจุดข้างล่างเนี่ยเป็นเมนูเนี่ยเออนะครับกดเข้าไปเลยนี่ครับ เราสามารถเก็บของได้เคลื่อนย้ายได้ครับผมก็คือแบบนะครับเห็นอย่างนี้นะมันแรงนะครับผมนะมันแรงนะครับนะก็เราเนี่ยเอาไปเล่นในโหมดเซเวอร์แบบสบายชิวๆเลยอ่ะเออนะครับเอาไปแบบย้ายของหรือว่าเอาไปเล่นกับเพื่อนนะครับหรือว่าเอาไปแต่ง map สร้าง map ก็ได้นะครับผม สำหรับเครื่องบินคันนี้นะครับผมก็สามารถใช้แบบสะดวกรวดเร็วด้วยนะครับผมคือเราสามารถวิ่งในป่าในป่าแบบเอ่อที่ที่ที่มีต้นไม้แบบนี้เยอะๆเนี่ยเราสามารถวิ่งฝ่าไปได้เลยนะครับก็คือแบบว่าไม่ต้องหลบครับ นี่ครับเราสามารถทะลุได้นั่นเองนะครับผมก็คือแบบว่าเป็นการขนส่งของเนี่ยเออเป็นอะไรที่แบบว่าง่ายเลยสบายๆเลยนะครับผมเออนะครับอ้าวติดเอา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  เอาเอาเอาเออนะครับก็เป็นอะไรที่แบบว่าสะดวกสบายนะผมเออนะครับนะโอ้โหก็เก็บของได้บินบนฟ้าได้แล้วก็วิ่งบนในป่าได้เออวิ่งในป่าแบบว่าไม่ต้องหลบต้นไม้เลยนะครับก็แบบว่าสะดวกใช้ง่ายรวดเร็วนะครับมันแทนที่ไก่ด้วยนะครับเออไก่เนี่ยก็หาง่ายครับผมก็คือแบบว่าเครื่องบินลำนี้เป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดครับผมนะฮะก็โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมก็ถ้าใครลงไม่เป็นนะครับมีวิธีสอนอยู่ใต้คลิปเลยนะครับใต้คลิปเลยผมสอนไว้แล้วนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอือหือ เออนะ
Bring back the summer.